สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัดเส้นหมี่ กับไข่นะคะ เส้นหมี่นะคะใส่ไข่ปรุงรสเราก็เอา น้ำมันใส่กระทะค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไข่ก่อนนะคะทอดไข่ก่อน เดี๋ยวเราก็เอาไข่ลงไปนะคะ ลงไปทอดค่ะ เราก็จะทำแบบไข่ขยี้ค่ะ แล้วเราก็ตักไข่ขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เราก็จะเอาหอมแดงลงไปเจียวนะคะ เดี๋ยวพอหอมๆพอนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปค่ะ ใส่น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวใส่ น้ำหน่อยหนึ่ง แล้วก็ใส่พริกป่นค่ะ ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ แล้วเราก็ชิมดูค่ะ ใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งนะคะ ให้มีรส เปรี้ยวหวานเค็ม มีรสเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดลงในนี้เรียบร้อยเลยค่ะ แล้วเราก็เอาเส้นหมี่นะคะ ลงไปผัด เส้นหมี่นี้ก็ไปแช่น้ำมานะคะ เราก็มาผัด ถ้าดูว่าเส้นหมี่แห้งๆเราก็เติมน้ำอีกหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ไข่ขยี้ลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมนะคะ กับ ใส่ต้นหอมแล้วก็ ถั่วงอกค่ะ ผัดง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากเลย เพียงแต่เราปรุงรสให้มีรสเปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ดอยู่ในนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดใครไม่เผ็ดก็ใส่พริกได้ตามชอบค่ะ แล้วเราก็ใส่ถั่วงอกลงไปอีกหน่อยหนึ่ง ก็ปิดกระทะได้เลยค่ะ เราก็ตักเส้นหมี่ผัดไข่ปรุงรสของเรานะคะ ขึ้นมาเลย แล้วก็โรยพริกอีกทีค่ะ นี่ค่ะ ผัดเส้นหมี่ใส่ไข่ปรุงรสของย่าพร ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ